สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำเครื่อง gaming โน้ตบุ๊กตัวล่าสุดนะฮะ จากทาง Predator ในช่วงนี้ครับ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึง Acer หลายๆ คนคงนึกถึง Nitro ห้า กันใช่ไหมล่ะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย gaming โน้ตบุ๊กของ Acer เนี่ยถือกำเนิดเกิดมานะฮะตัวที่เรียกว่าโหดจริงๆ มันต้อง Predator มันถึงจะสุดครับสำหรับ Predator เองในก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะเคยได้เห็นเคยได้จับหรือเพื่อนๆเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน ก็จะมาใน รูปแบบที่หนาปึ๊กๆ เป็น gaming ในรูปแบบที่โอ้โหแดงดำอะไรแบบนั้น แต่ปัจจุบันนี้เทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวเจ้า Triton ห้าร้อย SE เนี่ยก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นนะฮะ โดดเด่นในที่นี้คือไม่ได้สีสันโดดเด่นนะ ต้องบอกว่าดีไซน์ในภาพรวมเขาจะมีความโดดเด่นมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นการดีไซน์ในสไตล์แบบ gaming แบบมินิมอลนะครับ ไม่ได้เน้นฉูดฉาดอะไรมากมายนะฮะ แต่เน้นในเรื่องของความกลมกลืนของการดีไซน์นะฮะ ที่สำคัญนะฮะ ยังมาพร้อมกับกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอนะฮะให้เลือกกันหลากหลายโมเดลตั้งแต่ RTX สามศูนย์หกศูนย์ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ และ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่งแน่นอนพูดถึง RTX หลายๆ คนก็ต้องนึกถึงฟีเจอร์ที่เขาใส่มาใช่ไหมล่ะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์อย่าง ดี แอล เอส เอส Deep Learning Super Sampling ที่จะใช้ตัว เอ ไอ ช่วยในการทำงานนะครับทำให้ได้ frame rate ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคโนโลยีอย่าง Real Time Ray Tracing นะฮะ ก็ทำให้ในเรื่องของแสงและเงาสมจริงมากขึ้น รวมไปถึงเทคโนโลยีอย่าง RTX Broadcast นะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆ stream ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ลบฉากหลังทำฉากหลังเบลออะไรต่างๆ ได้อย่างสะดวก และที่ขาดไม่ได้เลย เขาจะมีเทคโนโลยีอย่างตัว NVENC ช่วย encode ในการ stream ได้อีกด้วยนะครับสำหรับ Predator ที่เราได้รับมาตัวนี้ ห้าร้อย SE จะเป็นโมเดลสูงสุดนะครับ ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ราคาจะเริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ตัวกล่องก็จะมาในกล่องสไตล์แบบ Predator นะฮะ มันจะไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษลังแบบเหมือน Nitro นะ อันนี้มันจะมีความพรีเมียมที่มากกว่านะครับ สีดำโดดเด่นทีเดียวนะฮะ ในส่วนของหน้าจอนะครับของเจ้านี่ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่โหดมาก มาพร้อมหน้าจอแบบ ทู เค นะครับ แบบ สิบหกต่อ สิบ ด้วย แล้วเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์อีกด้วยฮะ นอกจากเครื่องที่เรียกว่าแรงแล้ว ยังสามารถที่จะเอาไปใช้ทำงานได้นะครับ ลูกเพจหลายๆคนนะฮะถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะว่าถ้าหาโน้ตบุ๊กทำงานสักตัวควรจะต้องดูอะไรเป็นหลักหน้าตาสำคัญเหมือนกัน รวมถึงหน้าจอก็สำคัญนะครับ เพราะการทำงานเนี่ยถ้าได้หน้าจอที่สีเที่ยงตรง แล้วก็มีในเรื่องของตัวพิกเซลนะครับที่ เยอะมันจะได้ในเรื่องของ tools อะไรต่างๆที่กว้างขวางมากขึ้นใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ความพรีเมียมของเจ้า Predator เนี่ยต้องบอกว่าพรีเมียมตั้งแต่หน้ากล่องยันในกล่องเลยนะฮะ นี่คือข้างในตัวกล่องของเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกันนะฮะ นี่ โอ้ยโลโก้สวยมาก วิ้งมาก อืมดูไกลๆเหมือนโลโก้ Optimus Prime เหมือนกันนะ <laughs> Transformer อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม Decepticon Autobot อะไรแบบเนี้ย feel ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลย นิ่งๆนะฮะจากโรงงาน อย่างที่ผมบอกธีมของโน้ตบุ๊กนะครับปัจจุบันที่เป็น gaming เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ดำแดงสักขนาดนั้นแล้ว มันจะมีธีมที่มาแบบสไตล์มินิมอลด้วย ความหรูหรานี่ต้องยกให้นะครับ ด้านในก็จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานมาให้แบบนี้ เราปิดกล่องไปก่อนก็แล้วกัน นี่ แล้วก็จะมีในกลุ่มของตัว อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ใหญ่เบิ่มมาเลย นี่คืออะแดปเตอร์ของเจ้า Predator Triton ห้าร้อย เอส อี เป็น สองร้อยสามสิบ วัตต์แบบนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบรูเข็ม สองร้อยสามสิบ วัตต์ น้ำหนักก็เนาะตามสเปคกันนะครับ แน่นอนว่าสเปคเครื่องยิ่งสูงการกินไฟก็สูงตามนะครับ เป็นเรื่องของ performance นะครับ แกะกล่องดูกันสักหน่อย ใหม่มาก ลอกสติกเกอร์ ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวสไลด์ดูกัน บอกก่อนเลยนะ ตัวนี้ผมจะไม่แกะนะครับ <laughs> รูน็อตมาเป็นแบบดาวหกแฉกแบบนี้ผมไม่กล้าแกะจริงๆนะเพราะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้แกะเครื่องนะครับ ลักษณะนี้แน่นอนทำทุกอย่างมาให้ครบสมบูรณ์อยู่แล้ว ไล่มาดูด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กกัน คุณจะเห็นสีของเขาเป็นสีแบบ silver นะครับ แลดูสวยงามดีทีเดียว ก็จะมีโลโก้นะครับ Predator อยู่บริเวณมุมของขอบจอนะครับ บริเวณด้านนี้จะมีโลโก้ Predator อยู่มาในรูปแบบเรียบๆเลยนะครับ เรียบๆหรูๆหราๆเลย ลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะเปิดได้แบบนี้ด้วยเผื่อคนทำงานด้วยเช่นกันนะครับ ในฟากฝั่งของบริเวณนี้นี่ฐานด้านล่างนะครับของตัวโน้ตบุ๊กก็จะเป็นวัสดุแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ ขอบด้านบนนะฮะก็จะเป็นอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องนะครับ ช่องระบายความร้อนซ้ายกับขวาบริเวณด้านนี้นะครับ Rebel นะฮะตัวฐานที่ยกสูงขึ้นนะครับ ในเรื่องของลำโพงนะครับก็จะเป็นลำโพงสเตอริโอนะฮะระบบเสียง ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra นะครับเราสามารถแกะอัปเกรดได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าเขาใส่สเปคมาให้ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะ นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของด้านหลังก็จะมีช่องลมระบายความร้อนนะครับสองช่องด้วยกัน มีในฝั่งของช่องลมบริเวณด้านซ้ายมือของผู้ใช้ด้วย ประกอบไปด้วยช่องลมตรงนี้นะครับ ช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟนะฮะแลนนะครับ ในฝั่งนี้ก็เป็น ยู เอส บี นะฮะ มีตัว Thunderbolt นะครับ มีตัว Audio Combo นะครับ และแน่นอนนะฮะ มีตัว เอส ดี card reader ด้วยนะครับ มี ยู เอส บี นะฮะ Thunderbolt อีกหนึ่งพอร์ต โอ้ กระจายพอร์ตได้ดีทีเดียวนะครับ รวมถึง เอช ดี เอ็ม ไอ เสียดาย เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ด้านขวามือนะฮะ แล้วก็จะมีช่องลมระบายความร้อนบริเวณด้านขวามือเช่นกันนะครับ อันนี้ต้องยกในเรื่องของความดีความชอบให้ Thunderbolt เลยนะ มีมาให้ถึง สอง พอร์ตด้วยกัน Acer นี่โอ้โหตั้งใจใส่มาให้แน่นอนนะครับสำหรับคนทำงาน การใช้งานนะครับก็จับที่ขอบตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะจะมีในเรื่องของร่องเอาไว้อยู่แบบนี้ ให้เปิดใช้งานได้อย่างสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ โอเค เปิดเครื่องกันนะครับ คุณก็จะเห็นโลโก้ Predator แบบนี้นะครับ ตอนแรกตอนเปิดเครื่องทุกครั้งจะขึ้นแบบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องใหม่จริง ๆ ยังไม่ได้setup อะไรเลย ก็จะเข้าสู่ Windows นิดนึงนะครับ ให้ติดตั้งนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันที่คีย์บอร์ดกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ Predator Triton ห้าร้อย เอส อี มาพร้อมกับคีย์บอร์ดนะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี นะ แต่โดย basic แล้วเขาจะตั้งเป็นสีเดียวมาก่อนนะครับ ถ้าเป็น Nitro จะเป็นสีแดง ถ้าเป็น Predator Triton ห้าร้อย เอส อี จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ คีย์บอร์ดนะฮะ ถึงแม้จะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้วนะ ต้องบอกก่อนนะ หลายๆคนยังไม่รู้ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้ว สิบหก ต่อ สิบ เป็น ทู เค นะครับ แล้วก็รองรับ G-Sync หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ด้วยนะฮะ สิบหก นิ้วเต็มตาเต็มอารมณ์แน่นอน รวมถึงคีย์บอร์ดนะฮะที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ก็จะมีไฟนะครับ อาร์ จี บี นะฮะ ตัวปุ่มกดจะเป็นตัวแป้นไทยสลับกับภาษาอังกฤษนะฮะ เป็นไฟลอดทุกปุ่มนะครับ แต่จะไม่มีปุ่มตัวเลขนะครับ นี่นะเขาจัดวาง layout มาแบบนี้นะครับ รวมถึงนะครับปุ่มตัวลูกศรก็จะเป็นตัวชิ้นใหญ่ มีตัว function key ต่างๆ อยู่ด้านบนนะครับ มีปุ่มเทอร์โบสำหรับเร่งรอบพัดลมนะฮะ มีสติกเกอร์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคของเขานะครับ ประกอบไปด้วย Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ แรมในเครื่องนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์เลยนะฮะ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะ จะสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับ ต้องบอกว่าใช้ได้ยาวๆ อ่า สิบสอง ชั่วโมงในการท่องเว็บได้เลยบนแบตเตอรี่ ก็มาพร้อมกับความอึดนะฮะของตัวแบตเตอรี่เลย บริเวณในฝั่งของหน้าจอนะครับ เราไล่ไปดูนิดหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีในฝั่งของตัวกล้องเว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ นะครับ พร้อมไมโครโฟนคู่ และตัวกรอบโน้ตบุ๊กจะเห็นว่าเป็นกรอบบางนะครับ หน้าจอแน่นอนนะฮะ สีใช้ได้แน่นอนเหมาะสำหรับการทำงานเลยนะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะมีโลโก้ Predator แบบนี้ มีไฟแสดงสถานะนะครับ รวมถึงให้ดูตรงนี้กันนิดนึง ก็จะเป็นฟีเจอร์ของโน้ตบุ๊กนะครับ บริเวณด้านล่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ไฟ อาร์ จี บี และด้านในนะครับสามารถที่จะอัปเกรดตัว ฮาร์ดดิสก์ และ เอส เอส ดี ได้อีกด้วยโอ้โห ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ครบเครื่องมากไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ทำงานไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้เล่นเกมได้หมดพกพาไปไหนมาไหนนะฮะต้องบอกว่าสุดทีเดียวเชียวแหละสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูในเรื่องของการทดสอบกันต่อนะครับซึ่งเราจะใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจอเป็นหลักในการทดสอบเลยให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงตามดูกันต่อได้เลยครับ
Fortune then was betrayed. People have been searching for it all in vain.
Both you turn your keys clockwise at the same time. Thanks a lot. You almost got me killed. Clockwise, Sully! Well, it was fifty fifty, so I made a guess.
Clearly.
But the voyage was not just about gold. It was something much more valuable. This cross has a very tragic history. So much blood.
I'm pretty sure he just threatened to kill me. Oh, this is gonna suck!
Don't get caught.
You were just gonna leave me back there.
Somebody had to get the cross.
เป็นอย่างไรกันบ้างเลยครับสำหรับ Predator Triton ห้าร้อย เอส อี จริงๆ เราก็อาจจะได้เห็นรีวิวกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาซ้ำกันให้ดูอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series ใช่ไหมซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็จะมีแคมเปญของ NVIDIA เหมือนกันที่ collaboration กับทาง Predator นะครับเป็นแคมเปญชื่อว่า Gift Your Games Will Love นะครับที่แน่นอนว่าขุมพลัง NVIDIA GeForce นะครับกับช่วงเทศกาลวันหยุดนะต้องบอกว่าเพิ่มพลังให้กับการทำงานและการเล่นเกมของคุณด้วยกราฟิกการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับบนเจ้า Triton ห้าร้อย เอส อี นี้ก็ได้เลยเช่นกันนะครับเพราะประสิทธิภาพในการเล่นเกมและในการใช้งานของพี่แกแรงจริงๆนะฮะในส่วนของตัวการ์ดจอที่อยู่บนตัวเครื่องอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ผมว่านะต่อให้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ตัว ห้าหมื่นเก้าพัน ก็น่าจะแรงอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะสุดตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวนะครับในส่วนของภาพรวมนะฮะต้องบอกว่านอกจากสเปคที่แรงประสิทธิภาพที่แรงแล้วนะครับในเรื่องของการดีไซน์ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับมันดูเรียบมันดูหรูหรานะฮะแถมหน้าจอเป็น ทู เค ด้วย สิบหกต่อสิบ ด้วย สิบหก นิ้วอีกต่างหากนะฮะใช้งานกันได้อย่างโอ้โหเต็มตาเต็มอารมณ์แน่นอน สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองว่าหุ้ยมันดีจริงๆแหละแต่ราคาอาจจะสูงไปหน่อยก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันออกแบบมาอยู่ในกลุ่มระดับกลางสูงนะครับถ้าเพื่อนๆมีงบจำกัดลองดูกลุ่มที่เป็นตัว Nitro ก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆเป็นสายทำงานลองดูตัวที่ผมใช้อยู่อย่างนี้เป็นตัว Swift ห้า ก็ได้เช่นกันนะครับถ้างบไม่ถึงลองลดหลั่นดูกันก็แล้วกันนะครับส่วนใครที่ ดูรีวิวกันอยู่อยากจัดหานะครับไปหาได้เลยนะฮะลองเล่นกันดูได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย หรือจะสั่งผ่านตัว Acer Store ก็ได้นะครับเขาก็จะมีวางจำหน่ายอยู่เช่นกันมี config สเปคให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝาก Acer Predator Triton ห้าร้อย เอส อี ตัวนี้เอาไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้านะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ